บทวิเคราะห์ VolleyballThai เจอ germany U19 โลก 2025 ที่จะมีขึ้นวันที่ 6 กค 2025 ตี 2:15 ตามเวลาไทย สนามโอซิเยกโครเอเชีย บ้านเขาจ้า นัดนี้ตบกันหัวระเบิด สวัสดีจ้า วันนี้วันหวานพามาดูดราม่านัดใหญ่ ไทย U19 ปะทะ germany U19 ในศึกชิงแชมป์โลก นัดนี้ใครจะรุ่ง ใครจะร่วง ตามมาดูกัน
สถิติปะทะกันแบบเมาส์แตก 2015 germany ถลุงไทย 3-0 แบบไม่ให้ลุ้น 2011 ไทยแพ้อีก 3 โบ 2009 ไทยเอาคืนบ้าง 3-1 2007 พบกัน 2 นัด สลับกันแพ้ชนะด้วยสกอร์ 3-1
เห็นไหมสองทีมนี้สลับกันชนะแบบไม่มีใครยอมใคร นัดนี้ลุ้นแน่นอน วิเคราะห์เกมแบบจัดเต็ม ไทย U19 จุดแข็งตบเร็วพร้อมแม่น ถ้าเซตแรกปัง เกมนี้มีลุ้น germany U19 จุดแข็งสูงใหญ่ บล็อกแน่น เล่นในยุโรปเหมือนบ้านตัวเอง key man ของเกมนี้ ตัวตบหัวเสาไทยอย่างน้องแคบหมูต้องฟอร์มเป๊ะ germany ต้องระวังเส้นหลังไทย 3 สิ่งต้องจับตาในเกมนี้ เซตแรก 25-23 หรือ 27-25 ถ้าไทยได้เซตนี้โอกาสชนะพุ่งปรี๊ด บล็อกเจอตบ สูงใหญ่เจอความเร็ว ใครจะชนะ สภาพจิตใจเล่นนอกบ้านกดดัน แต่ถ้าไทยเริ่มดีอาจรัวๆไปเลย สรุปแบบไฟลุ เกมนี้ถ้าไทยตบเซตแรกปัง ชนะแน่นอน แต่ถ้าโดน germany ยุดเกมเร็วต้องลุ้นยาว พร้อมกันหรือยัง เชียร์ไทยให้เต็มที่ สู้สู้สู้ตาย ไทย U19 จะไม่ยอมแพ้ ไทย U19 ตบระเบิด volleyball ชิงแชมป์โลก 2025 ลุ้นไม่ไหวแล้ว